หุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สี่ ชุดด้วยกัน ชุดที่อายุสูงสุดสูงสุดคืออายุ แปด ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดจัดจำหน่ายให้กับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้จองซื้อนะครับ อยู่ในระดับ A ลบ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนนะครับ เอ็ม ที ยู mtc ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ เปิดให้จองซื้อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ พรุ่งนี้ก็เปิดให้จองซื้อแล้ว แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ร่างสื่อชี้ชวนบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์นะครับสกุลเงินบาทไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวนสี่ชุดด้วยกันนะครับมีทั้งหมดสี่ชุดนะชุดที่หนึ่งอายุสามปีอัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ชำระดอกเบี้ยทุกสามเดือนนะครับตลอดอายุหุ้นกู้ชุดที่สองหุ้นกู้อายุสี่ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหุ้นกู้ชุดที่สามหุ้นกู้อายุห้าปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบเก้าวันอัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นกู้ชุดที่สี่หุ้นกู้อายุแปดปีอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาคาดว่าเสนอขายนะครับเสนอขายแก่ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ A ลบโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอล จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นให้จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน เสนอขายต่อหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับรับไปเลยนะเรามาดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับ fact sheet บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนอยู่อันดับสามในแปดอันดับความเสี่ยงความเสี่ยงของหุ้นกู้ก็คือ หนึ่ง ความเสี่ยงเรื่องความสามารถในการชำระคืนหนี้ตราสารหนี้นะครับบริษัทมีการออกตราสารหนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อนำเงินไปใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจรองรับการขยายธุรกิจของบริษัทและไปใช้เพื่อชำระคืนตราสารหนี้ที่ครบกำหนดรวมถึงใช้เงินทุนหมุนเวียนของบริษัทนะครับ ความเสี่ยงด้านคุณภาพสินเชื่อความเสี่ยงจากการติดตามเก็บหนี้ความเสี่ยงจากการถูกกล่าวหา กล่าวโทษโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประมาณนี้ละกัน คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับ แยกเอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมา เรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ รวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ